ปกติแล้วรุ่นนี้ล็อกรถแล้วเนี่ยฝาท้ายไม่ได้ล็อกด้วยนะ แต่ข้อดีของการติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปคือล็อกรถแล้วฝาท้ายจะล็อกด้วย นี่คือข้อดีของมัน นี่คือข้อดีของมัน เห็นไหม ไม่ออก เดี๋ยวผมปลดล็อกให้ดู อ่ะนี่คือปลดล็อก นี่นี่คุ้มค่าแน่นอนค่าแน่นอนนะครับ ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่กันที่หน้าร้าน จี ที เซเว่น ครับผมอีกหนึ่งสินค้าที่ทำรีวิวไปแล้ว สองสาม รอบแล้วนะครับวันนี้เนี่ยลูกค้ามาใช้บริการคือตัวล็อกฝาท้ายกระบะ All New สองพันยี่สิบ ขึ้นไป จริงๆแล้วลูกค้ามาติดคันเร่งไฟฟ้านะครับผมแล้วเราก็พูดคุยกันนิดนึงนะฮะแล้วก็ลูกค้าบอกว่าน่าสนใจ ก็เลยจัดให้ในราคางามๆและติดตั้งให้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตั้งให้กับลูกค้ากันนะว่าตัวล็อกฝาท้ายกระบะ All New ตัวนี้เนี่ยติดตั้งไปแล้วมันจะเป็นยังไง ขั้นตอนในการติดตั้งยากง่ายขนาดไหนไปดูกันครับ ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผมช่างมาร์คจัดการให้เรียบร้อยเลยเดินทรงเดินสายอะไรเรียบร้อยเบ็ดเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูปกติแล้วตัวนี้เนี่ยเวลาเราเปิดฝาท้ายเนาะ นี่ถ้าเราไม่ได้ล็อกรถมันจะเปิดได้แบบนี้นะครับแบบนี้ปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูกันถ้าเราล็อกรถนะครับดูนะ เปิดไม่ได้นะครับอ่ะมาดูที่ล็อกฝาท้ายเราปกติแล้วรุ่นนี้ล็อกรถแล้วเนี่ยฝาท้ายไม่ได้ล็อกด้วยนะแต่ข้อดีของการติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปคือล็อกรถแล้วฝาท้ายจะล็อกด้วยเห็นไหม ไม่ออกเดี๋ยวผมปลดล็อกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะอันนี้ไม่ออกนะนี่ผมดึงแล้วนะดูปลดล็อก อ่ะอันนี้คือปลดล็อก นี่ อ่าปลดล็อกปุ๊บเนี่ยก็จะเปิดได้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยในอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายของเราหรือคนที่บรรทุกของท้ายกระบะเยอะๆอันนี้หายห่วงได้เลยนะครับผมนี่คือข้อดีของมัน ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับผมวันนี้ผมพามาดูแล้วตัวล็อกฝาท้ายกระบะ All New สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับผมก็อย่างที่บอกครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการขโมยไฟท้ายเนี่ยเป็นที่แบบนิยมมากๆโดยเฉพาะไฟท้ายรุ่นนี้ราคาสูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดอุปกรณ์เสริมเหล่านี้ในราคาหลักไม่กี่บาทตรงนี้เนี่ยเรา save อุปกรณ์ราคาหลักหมื่นได้ผมว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับและใครที่อยากเข้ามาใช้บริการแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้สินค้าเรามีจำนวนจำกัดมากๆนะสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้อยากให้เราติดตั้งให้เข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับร้านอยู่ตรงสายไหมตรงข้ามซอย เจ็ดสิบสี่ทับหนึ่งนะครับแวะเข้ามาร้านเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นรับรองครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ